สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick และในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือนะครับผมนะโดยหนังสือที่จะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผม นะเจ้าชายโรงเรียนหญิงล้วนคนนั้นมองมาที่ฉันด้วยล่ะนะครับผมนะเรื่องนี้ก็ลิขสิทธิ์อยู่ทางบาเลรี่นะครับผมนะก็ออกมาเล่มเดียว นะครับผมมันเป็นรวมเรื่องสั้นนะครับผมนะแนวยูริแบบว่าเออเจ้าชาย แบบว่าสไตล์แบบว่าสาวหล่อเงี้ยเออนะครับผมนะอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนนะครับผมนะ มีให้อ่านอยู่ทั้งหมดห้าตอนนะครับผมนะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> แต่เดี๋ยวเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะตอนช่วงแกะอาจจะตอนช่วงดูตัวเล่มนะครับผมเนาะอ่ะนะครับผมนะสำหรับตัวของหน้าปกก็ ไม่มีให้อ่านในเรื่อง <laughs> นะครับผมนะพอดีเหมือนกับว่าเออเขามาวาดพิเศษให้เฉยๆนะครับผมนะในในเรื่องไม่มีนะครับ <laughs> อืมประมาณนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นตรงสันของเรื่องนี้นะครับผมเนาะ ก็ให้ดูไปก็คงเหมือนเดิมอ่ะเพราะรู้สึกว่าหน้าร้าน ตามร้านหนังสือนี่ไม่มีมั้งเรื่องนี้นะครับผมจะต้องสั่งจากเว็บบ้านลิลลี่นะครับผมหรือไม่ก็ เอ่อร้านหนังสือเจ้า เจ้าอื่นๆอย่างพวกแบบว่าอนิเมะแล้วมีอาจจะมีขายก็ได้ <laughs> นะครับผมแต่ว่านายอินเนี่ยคือไม่มีแน่นอนนะครับผมนะถ้าฉันแบบว่าไม่นั่งเช็คดูนะนายอินนี่คือมีแต่อีบุ๊กนะครับผม เนาะอ่าสำหรับด้านหลังนะครับผมนะก็จะบอกตัวเรื่องของจำนวน เรื่องนะครับผมนะที่คุณจะได้อ่านในเล่มนี้นะครับผม เนาะนี่นะครับผมนี่ก็จะมีนี่ตามนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวกดโฟกัสก่อนเนาะก็ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผมมีให้อ่านทั้งหมดห้า เรื่องนะครับผมในเล่มเดียวนะครับผม เนาะ โอเคด้านหลังประมาณนี้ นะครับผมเนาะในเรื่องย่อไม่มีให้อ่านนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าคุณอ่านในเรื่องย่อมันก็คงหมดเรื่องแล้วอ่ะอุ๊ย ลืมลืมลืม โอ้ my gosh ลืมนะครับผมอ่ะถ้าเรียกว่าเป็นเซต standard ของบ้านลิลลี่นะครับผมนะก็คือคุณจะได้ที่คั่นแล้วก็ตัวของโปสการ์ดมาหนึ่งใบนะครับผมนะเป็นรูปเดียวกันกับตัวของหน้าปก เล่มหนังสือเลยนะครับผมนะเอาจริงก็สวยเออคือมันทำสวยอยู่แล้วอะ <laughs> เนาะคือเขาวาดปกสวยอยู่แล้วนะครับผมเนาะอ่ะประมาณนี้เอาของที่คุณจะได้แถมมาเนาะสำหรับการซื้อนะครับผม อ่ะมาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับผมเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมนะตรงนี้ก็อ่าเป็นชื่อ ฉบับภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะ อืมแปลกเนาะคือถ้าเป็นเจ้าอื่นเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นญี่ปุ่นก็จริงแต่ว่าเป็นญี่ปุ่นแบบภาษาคาราโอเกะภาษาอังกฤษอะ <laughs> นะแต่ว่าอันนี้เขาเอาแบบญี่ปุ่นจ๋ามาเลยนะครับผม อ่าส่วนตรงของด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นชื่อแปลไทยนะครับผม อืม ประมาณนั้น อ่ะ ดูปกข้างในกันนะครับผมนะ ปกข้างในเหมือนจะไม่มีอะไรนะ เออ เนี่ย แต่ก็จะเป็นชื่อเรื่องเฉยๆ นะครับผมเนี่ย เนี่ยเป็นชื่อเรื่องเฉยๆ แค่นี้เลยนะครับผมนะ ส่วนด้านหลังก็เนี่ยไม่มีอะไรนะครับผมนะ นะ ส่วนหน้าปกเนี่ย อันนี้หน้าปกไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาทำพิเศษอะไรหรือเปล่า มันแต่ว่ามันไม่ติดนิ้วอ่ะ มัน คือมันเป็น เอ่อ อะไรวะเนี่ย เป็น เป็น เป็นกระดาษแบบมันนะนะ แต่ว่าถ้าเป็นของเจ้าอื่นอ่ะ เวลาฉันจับอะไรพวกเนี้ย จะเป็นแต่ว่าติดนิ้วอ่ะ แต่ว่า เล่มนี้ไม่ติดอ่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสั่งกระดาษ เคลือบพิเศษอะไรสักอย่างนึงหรือเปล่า <laughs> เออ มันอ่านแล้วมันไม่ติดนิ้วนะครับผม อืม นะครับ เวลามันลูบแล้วไม่ติดนิ้ว อ่า แล้วในท้ายเล่มเนี่ยก็ เรียกได้ว่าจะมี เอ่อ โชว์แนะนำตัวละครนะครับผมนะ ในแต่ละเรื่องนะครับผมนะ ว่าแบบ เออ main character นี่คือ เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผม นี่ อันนี้คือเนี่ยเรื่องแรกนะครับผมนะ เรื่องแรกนี่คือเขาควบสองหน้าเลย <laughs> นะครับผมเนาะ อ่า นี้ถัดมานะครับผม อันนี้เรื่องที่สองนะครับผม มาก็ควบสองหน้าเช่นเดียวกันนะครับผมนะ สองตัวละครอีกนะครับผม อืม เนี่ย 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 ประมาณว่าแบบ เออ เนี่ย หน้าตาประมาณไหน อะไรพวกนี้นะผมนะ รูปร่างลักษณะนะครับผมนะ อ่ะ บอกส่วนสูงด้วย <laughs> นะครับผม อ่า อันนี้เรื่องที่สามนะครับผม อ่า เรื่องที่สามก็กินไปสองหน้าเช่นเดียวกันนะครับผม อืม อ่ะ มาเรื่องที่สี่นะครับผมนะ เรื่องที่สี่ก็นะครับ อ่า แนะนำตัวละคร นะครับ นะ กินไปสองหน้าเช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้บอกค่อนข้างละเอียดประมาณนึงนะ ว่าแบบ เออ เนี่ย ว่าแบบออกแบบตัวละครยังไงอะไรพวกนี้นะครับผม อ่ะ มีบอกวันเกิดด้วยนะครับผม เนาะ อันนี้ก็เรื่องสุดท้ายนะครับผม นี่ นะครับผมนะ อ่า ให้ดูในแต่ละหน้านะครับผม อ่า ประมาณนี้สำหรับตัวของท้ายเล่มนะครับ นะ มีเท่านี้เลย นิ้ว อ่า ประมาณนั้นนะครับผม เนาะ อ่า มาดูข้างในกันนะครับผม พอเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมนะ ก็จะเป็นรูปเดียวกันกับตัวของข้างนอกเลยนะครับผม <laughs> เป็นรูปเดียวกันกับตัวของหน้าปกนี่เลยนะครับผม เนาะ อ่า เปิดเข้ามาอีกนะ ก็จะเป็นสารบัญนะครับผมนะ สารบัญบอกนะครับว่า เออ เนี่ย มีเรื่องไหนนะครับผมนะ ให้ ให้ได้อ่านกันอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะครับผม เนาะ อืม โอเค อ่า นี่ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับผมนะ Two Blue Baby นะครับผม เนาะ เรื่องนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไล่ ไล่เลยก็แล้วกันนะครับผมนะ ไล่รีวิวแบบสั้นๆก็แล้วกันนะครับผม ในแต่ละเรื่องนะครับผม อ่ะ สำหรับเรื่อง ตัวของ เอ่อ Two Blue Baby นะครับผมนะ สำหรับฉันนะ ฉันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมีความเป็นยูริน้อยมากที่สุดละ <laughs> คือความรู้สึกฉันเหมือนอ่านเหมือนอ่านการ์ตูนโชโจอ่ะเออเหมือนอ่านการ์ตูนโชโจที่มีแบบว่า เออเจ้าชายหล่อ <laughs> อย่างนั้นเลยนะเพราะว่า character ผู้หญิงผู้หญิงเจ้าชายในตอนเนี้ย มันจะให้ความรู้สึกแบบผู้หญิงน้อยมากเลยจริงๆในความรู้สึกฉันนะเนี่ยมันเหมือนผู้ชายอ่ะ <laughs> เหมือนผู้ชายในพวกการ์ตูนโชโจอ่ะ <laughs> อย่างนั้นเลยจริงๆนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบสัมผัสถึงความยูริได้ค่อนข้างน้อยนะผมนะแต่ว่าสนุกนะเนื้อหาเนื้อในสนุกนะครับผมเนาะเนี่ยเนี่ยชื่นชอบนางเอกของประจำเรื่องนี้มากนะครับผมนะ เออ คือนางแบบคือนางเหมือนกับว่ารู้ตัวจริงตัวจริงของเจ้าชายแล้วพอเจ้าทั้งคู่นั้นเนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กอะไรพวกนี้นะผมคือแบบว่ารู้ไส้รู้พุงกันดีอยู่แล้ว นะครับผมและตัวนางก็คือแบบเก่งอ่ะคือเป็นคนที่ เรียกได้ว่า หาอะไรมาเคาน์เตอร์ได้ตลอดอ่ะ <laughs> เออหาอะไรเคาน์เตอร์ได้ตลอดคืออีกฝั่งหนึ่งนี่คือทำอะไรนางไม่ได้เลยนะครับผมนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีแค่คนนี้นะที่ทำอะไรนางไม่ได้คนหมายถึงพวกตัวละครแบบว่าสาวหล่อคนอื่นนะพวกนี้นะผมในโรงเรียนนี่ก็ทำอะไรเธอไม่ได้นะครับผมนะโดยรวมนี่คือเป็นอีกเรื่องที่แบบ เอ่อมีทั้งตลกและก็ความโรแมนติกก็แล้วกันนะครับผมนะผสมกันหลักๆของตอนนี้นะครับผมนะ <laughs> แต่สำหรับฉันก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมก็คือเรื่องนี้นี่คือมีความเป็นยูริน้อยสุด <laughs> จากที่อ่านมาเออมันรู้สึกถึงความเป็นยูริน้อยสุดจริงๆนะครับผม อ่าเรื่องที่สองนะครับผมนะตัวของ ชื่อเรื่องว่าเออพิชิตรักเจ้าชายสายเอ็มนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของตัวละครนี้นะครับผมนะโฮริมิยะ ริเอะ นะครับผมเนาะก็คือเข้ามาเรียนได้ที่นี่ประมาณเดือนนึงแล้ว นะครับผมนะก็ได้พบเจอกับเจ้าชายประจำโรงเรียนนะผมนะซึ่งตัวของเธอเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากมายกับตัวของเจ้าชายนะ <laughs> แต่ว่าอยู่มาวันหนึงเนี่ยปรากฏว่าอ้าวเจอเจ้าชายพบอยู่นะครับผมนะก็เลยเข้าไปช่วยนะผมทั้งสองก็เลยได้ทำความรู้จักกันนะผมก่อนที่จะแบบมารู้ที่หลังว่าเอ๊ะเจ้าชายนี่แบบเอ๊ะเป็นสายเอ็มหรือเปล่าเนี่ยทำไมมี อะไรเขาเรียกว่าอะไรปอกคออยู่ที่คอตัวเองแล้วพวกนี้ นะครับผมเนาะอ่านั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องของทั้งสองคนนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยจะให้ feel แบบ รู้สึกว่าถึงความน่ารักอะ <laughs> เออมันเป็นเรื่องที่ว่าอ่านแล้วรู้สึกว่าเออมันดูน่ารักกันดี <laughs> นะครับผมนะโดยรวมอะไรต่างๆนะครับผมนะก็ของ เอ่อโฮริมิยะเนี่ยเนี่ยก็คือแบบนางก็เรียกได้ว่ายังไงล่ะ การกระทำของนางไม่ค่อยตรงกับใจฮะก็คือแบบเออปากบอกว่าแบบเออไม่อยากอยู่ด้วยไม่อยากเจอหน้าอย่างนี้แต่พอพอตัวของเจ้าชายไม่อยู่เนี่ยปรากฏว่าเหงาตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าตัวของเจ้าชายนี่คือพยานพยานตนแล้วว่าแบบเออเนี่ยถ้าตัวของโฮริมิยะเรียกเรียกเรียกชื่อเมื่อไหร่อ่ะ เรียกชื่อเออมิยาบิเมื่อไหร่นี่คือจะพุ่งเข้ามาหาเลยแล้วพวกเนี้ยเออเป็นน้อนหมาซะแล้ว <laughs> นะครับผมเนาะเออนะเป็นเรื่องเรื่องที่แบบอ่านง่ายน่ารักดีนะครับผมนะโดยรวมของตอนนี้นะครับผม อ่าถัดมานะครับผมนะตอนที่สามนะฮะจนกว่า จะถึงวันที่ได้เป็นดวงดาวนะครับผมนะก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนเหมือนกับว่าอ่าเกี่ยวกับพวกเรื่องของการแสดง <laughs> นะครับผมนะอ่าเรื่องของการเต้นการแสดงพวกนี้นะครับผมนะก็จะเน้นไปที่สองตัวละครหลักนะครับผมนะตัวละครนี้นะครับผมนะตัวของเอ่อ อาบุนาสะนานาเสะนะครับผมแล้วก็ตัวของตัวละครนี้นะครับผมชิราโทริซาโยะนะครับผม ซึ่งตัวของชิราโทริเนี่ยเรียกได้ว่า อยู่ที่นี่เหมือนกับว่าแบบโดนติค่อนข้างบ่อยอะไรพวกนี้นะผมนะจนแบบเจ้าตัวเขาท้อ <laughs> เออไม่ว่าจะทำยังไงก็โดนติตลอดนะครับผมนะจนท้อว่าจะออกแล้วนะครับผมนะแต่ว่าเออนะครับผมนะตัวของเจ้าชายได้เข้ามาหา นะครับผมนะตัวของ ฮาบุ ฮานาบุสะนะครับผมนะก็ได้แบบว่าเออเข้ามาช่วยเหลือตัวของคุณเธอนะครับผมนะนะครับมาช่วยเหลือตัวของชิราโทริ นะครับผมในการซ้อมในต่างๆนะครับผมเนาะก็ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ story ตอนนี้นะครับผมนะที่ทั้งสองนั้นเนี่ยได้แบบว่ามีโอกาสได้ใกล้ชิดกันนะครับผม เนาะก็ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นตอนที่ค่อนข้างจะออกไปทางเอ่อโรแมนติกดราม่านะครับผมนะซึ่ง เขาจะวางปมไม่เยอะ สักเท่าไหร่นะก็คือด้วยความที่มันเป็นตอนสั้นนะวางปมเยอะเดี๋ยวมันเคลียร์ไม่หมดนะครับผมนะเขาจะวางปมไว้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยถือว่าทำออกมาด้านข้างแบบ ดูโอเคดีอ่ะคือในแง่ของความโรแมนติกกับความดราม่าในตอนเนี้ยฉันว่าเขากำลังทำได้ลงตัวโอเคดีเลยนะครับผมนะพูดง่ายๆคือเป็นอีกหนึ่งตอนที่ น่าจะฉันอ่านแล้วฉันรู้สึกว่า ชอบสุดแล้วตอนนี้ <laughs> แต่ฉันรู้สึกว่าความโรแมนติกความดราม่าเนี่ยในตอนนี้ให้กำลังอยู่ในระดับแบบกลางพอดีโอเคเลยนะครับผม เนาะ อืมประมาณนี้นะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับอ่าตอนถัดมานะครับผมนะนั่นคือตัวของปฏิบัติภารกิจใหม่พิชิตรักซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับผมนะก็จะเล่าพี่ตัวของสองสองตัวละครนี้นะครับผมนะคนนี้ชื่อว่าโทราโกะนะครับผมนะส่วนคนนี้นี่คือเรนะนะครับผมนะตัวของเรนะเนี่ยคือจะเป็นรุ่นพี่ อ่าที่อายุมากกว่าปีหนึ่งนะครับผมเนาะตัวของเรนะเนี่ยเรียกว่าแบบเป็นผู้หญิง เรียกได้ว่าแบบ ชอบอยู่คนเดียวแล้วกันอ่าชอบอยู่คนเดียวนะครับผมแล้วก็ชอบเล่นเกมนะครับผมแล้วเธอเนี่ยเรียกว่าเหมือนเหมือนมีเมนมั้งเออเป็นเมนแบบว่าตัวละครนี่ถ้าผมนะที่ชื่นชอบนั่นคือตัวของซินเดอเรลล่านะครับผมนะตัวละครโปรดนะครับผมประจำเกมของเธอนะครับผม เนาะซึ่งอยู่มาวันหนึ่งนะครับผมนะเจ้าของเจ้าชายเนี่ยนะครับผมนะได้เข้ามาหาเธอนะครับผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะเนี่ยซินเดอเรลล่าของฉันนะครับผมนะแล้วก็เริ่มเข้ามาทำตัวสนิทสนมกับตัวของเรนะมากยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะ อ่าก็คือแบบว่ามาเล่นเกมด้วยกันพูดประมาณนั้นนะครับผมนะเลยทำให้ทั้งสองนั่นเนี่ย ได้ทำความรู้จักกันนะครับผมมา story ของตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะตอนนี้ก็จะออกไปทางแบบว่าน่ารักก็แล้วกันอ่าเป็นตอนแบบว่าน่ารักน่ารักให้ได้อ่านกันนะครับผมเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าอ้าวดราม่าติดนิดๆหน่อยๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมมันไม่ได้เยอะนะครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องสั้นนะครับผมนะแต่ว่าเป็นหนึ่งตอนที่เรียกได้ว่าอ่านเอาน่ารักก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับตอนนี้นะครับผมเนาะอืมอ่าส่วนเรื่องของแบบความโรแมนติกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> เออในความรู้สึกฉันนะนะแต่ว่าเรื่องนี้แบบอ่านแล้วมันรู้สึกว่าเออมันอ่านมันน่ารักอ่ะเออ นะครับผมอ่าแล้วก็มาถึง ตอนสุดท้ายนะครับผมนะที่จะมีให้อ่านในเรื่องนี้นะครับผมนะก็ตัวเรื่องเนี่ยจะเล่าไปที่สองตัวละครนะครับผมนะก็คือตัวของ อ่าตัวของเอ่อลูกะนะครับผมลูกะนี่คือคนนี้นะครับผมนะเลนะนี่คือ ไม่ใช่เลนะสิโอ้ข้ามเรื่องเฉยนากินะครับผม <laughs> นากินี่คือตัวละครนี้นะครับผมเนาะ ก็จะเน้นเล่าไปที่สองตัวละครนี้นะครับผมนะคือทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอายุห่างกันสองปีก็แล้วกันนะครับผมนะก็คือทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกันมาสองปี และนะครับผมนะแต่ว่าครั้งนี้นะเออมีโอกาสจะได้ไปเจอกันนะครับผมนะแต่ว่าพอได้ไปเจอกันเนี่ยปรากฏว่าตัวของนากิเนี่ย เรียกได้ว่าแบบมีชื่อเสียงโด่งดังก็แล้วกันเป็นเหมือนเจ้าชายนะครับผมนะประจำโรงเรียน หญิงล้วนนะครับผมเนาะก็คือเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าสาวๆมากนะครับผมนะจนทำให้ตัวของ เอ่อลูกะเนี่ยรู้สึกว่าแบบ คือเหมือนกับว่ามันไม่ใช่อ่ะก็คือแบบว่าเอ้ยรู้สึกว่า นากิไม่เหมือนเดิมนะครับผมนะทั้งอ่าจริงๆคือนากินี่คือนางนางก็นิสัยเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าคนรอบตัวที่มองมาหาตัวนากินี่คือมันไม่เหมือนเดิมนะครับผมเลยทำให้ตัวของลูกะเนี่ยเกิดแบบความรู้สึกแบบว่าเหมือนหึงก็แล้วกันนะครับผมเวลาแบบมีสาวอื่นมาตามติดตัวของนากิอะไรพวกนี้นะครับผมอ่า story เรื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมนะก็คือพูดง่ายๆคือไม่เหมือนกับตอนสมัยเด็กที่เจอกันอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าซึ่งเนื้อหาของตอนนี้ก็เรียกได้ว่าหวานตามสไตล์ของอาจารย์แกไหม <laughs> ตามตามสไตล์ของคาคิคาเซะนะครับผมนะถ้าหากว่าคุณแบบอ่านสาวน้อยเดียวดายตรงเนี้ยความหวานก็ประมาณนั้นเลยแต่ว่าเป็นฉบับเรื่องสั้น <laughs> นะครับผมนะเรื่องนี้นะครับผมนะให้ feel ประมาณนั้นแหละนะครับผมในแง่ของความหวานนะครับผม อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของ เล่มรวมเรื่องนี้นะครับผมนะอย่างที่พูดไปคือแต่ละแต่ละตอนมันก็จะเน้นเอ่ออะไรอย่างไม่เหมือนกันอ่ะอย่างบางเรื่องแบบโรแมนติกนำอ่ะบางเรื่องก็น่ารัก เน้นน่ารักอะไรพวกนี้นะครับผมนะบางเรื่องก็เอ่อเน้นตลก อะไรพวกเนี้ยอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสลับรวมเรื่องสั้นแนวยูริเจ้าชายนะครับผมนะในเล่มนี้นะครับผมนะก็แต่ละเรื่องก็จะมีความสนุก นะในแต่ละแบบที่แตกต่างกันนะครับผมนะตามแบบว่าตามถนัดของนักวาดของแต่ละคนนะครับผมนะให้เราได้มาอ่าน กันนะครับผมนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของวิดีโอแนะนำเล่มนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะฮะ มาเทวแน่ยอมแพ้กับตาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้